สบายดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวรุ่งสิพามาเบิ่ง พามาตลาดเครื่องทะเลหรือว่าอาหารทะเลเนาะ ไปเบิ่งอาหารทะเลเครื่องทะเลกัน ไปเบิ่งกันเลย เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวรุ่งให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ไปเบิ่งอาหารทะเลกันเลย
แต่คือแม่ค้าดูก่อนนะ
อ๋อ ปลาแซลมอน อ้าว ยังบ่ได้ถ่ายอยู่ มาแล้วเหรอเนาะ ปลาหมึกกะโล 150 บาท
เอาเป็นตัวที่เอาไปปิ้งนะ
ตัวนี้ก็ปิ้งได้ ที่เห็นบ่ ที่เขาปิ้งขาย เขาปิ้งตัวนี้
ใช่ ที่เขาย่างขายตามตลาด ตัวเหลืองๆ อ่ะ
หอยหวาน
เอาตะเกียบ
เยอะแยะ ปลาหมึก ไปใส่กันนะ โอ้ กุ้ง ขอถ่ายรูป มันเป็นตาแซ่บ มันคือตัวใหญ่ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บแท้
อะไรไหมคะพี่
ถ่ายรูปค่ะ
จ้า วันนี้สามที่เลยจ้า โล 2 ขีดนะ
ปูตัวบักใหญ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บ อาหารทะเล บักหลาย เป็นปลาหมึกแห้ง หอยนางรม ຊື້ຫຍັງ? ຊື້ປາໝຶກ.
กินอ่ะ
ເອີ ກຸ້ງອັນນີ້ແຫຼະຍ່າງ. ອ້າວ ລິນ ກໍຊິວ່າລັກເອົາຂອງເພິ່ນ. ລິນ ລືມຊື້ແຈ່ວ. ໂອ້ຍ ກຸ້ງເປັນຕາແຊບພີ່ນ້ອງ ກຸ້ງສົດໆໃໝ່ໆ. ສາວລຸງຊື້ໄປປີ້ງຫຼືວ່າໄປຍ່າງເນາະ. ອາຫານທະເລ ເຄື່ອງທະເລ ເປັນຕາແຊບ ຕາແຊບພີ່ນ້ອງ ໂຕບັກໃຫຍ່ກໍມີ.
อะไรจ้า ดูก่อนได้เลยพี่ หัวไข่เลยจ้า เป็นๆ เลย
ໄປເບິ່ງກັນຕໍ່ເລີຍ. ປູເດ້ ປູ ປູ ປູກໍມີ ປູກໍມີ.
มาไข่ไหมคะ
ຫອຍນາງລົມເກັບກິນຫວາ?
อะไรไหมครับพี่ ดูก่อน
ຫອຍນາງລົມບໍ່ກິນຫວາ? ຜັກ ປາແຊລມອນ ປູໄຂ່ດອງ ປາກຸ້ງດອງ. ປາແຊລມອນ 150 ກຸ້ງດອງ ປູດອງ ປູໄຂ່ດອງ ກັ້ງດອງ.
เอากุ้งกล่องหนึ่งก็ได้
ปลา
อันนี้เนาะ
กล่องหนึ่ง แล้วก็แซลมอนดอง
ບໍ່ ແຊລມອນສົດຊະ.
แซลมอนสด
ບໍ່ໄດ້ດອງ.
ເຈົ້າມັກຕົວໃດອະ?
ເອົາແຊລມອນສົດອັນ 150 ອະລິນ 150 ບາດອະລິນ. ເອີ ເອົາຖາດນ້ອຍ ອັນວາຊາບິ.
ໄອ້ເກດຢາກອັນໃດ?
ວາຊາບິນີ້ນະ ນີ້ໆ ວາຊາບິ.
ໃຊ່ ບໍ່ ອັນນີ້ສາຫຼ່າຍ
ນະ ພຸ້ນນະ ຢູ່ກະຕ່າພິກໄທ ວາຊາບິ ແມ່ນບໍ່?
โอเค พี่คะ เอาวาซาบิด้วยค่ะ
ເອົາ ແມ່ນບໍ່ ກິນກັບອັນແຊລມອນກັບວາຊາບິ.
ພໍແລ້ວເນາະ ເອົາຢ່າງນີ້ບໍ່ອ້າຍ?
มีซอส
ຊອດກັບວາຊາບິນະ.
ວາຊາບິໄປກິນກັບອັນນີ້ເດ້.
อันนี้ผมมีแถมสองชุดเที่ยวอยู่ไหม
อ๋อ เขาแถม ไม่เป็นไรครับ
เอ้า เพิ่นมีแถมแล้วบ่ อ่ะ ถ้าแถมเราไม่เอา
เอานี่โลนึงครับ
ຕົວໃຫຍ່ເດ້.
อันนี้มันย่างมันดีกว่า
โลเท่าไหร่ 280 บาท อยากนี่เกต
เอาจักโลอ้าย
โลเดียวก็พอ โลเดียวก็ได้หลาย
หอยแครง
อย่าไปของแกเด้อ
ต้า ต้ามันเป็นบูบๆ บาบๆ เป็นย้อน
บ่เป็นหยัง เป็นน้ำมันนั่น บ่เป็นหยัง
เจ๊
280 บาท
ใส่น้ำแข็งไหมคะ
ตัวบ่เท่าไหร่
ไม่ใส่ก็ได้
ไม่ใส่ก็ได้ โลเดียว 40 บาท
น้ำนั่นน่ะ 20 บาท
หอยนางรม 40 บาท
วางไว้ตรงนั้นก็ดีอยู่แล้ว
เอาโลนึงหน่อยค่ะ
เอามาตรงนี้ เดี๋ยวก็ตาย
โลนึง
ไม่ได้ขายหรอก
โล 40 บาท
เอา
โลนึงค่ะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
แซ่บเนาะ
มีแต่โตอ้วนๆ
น้ำจิ้มสองรสเลยได้ค่ะ โอเค จิ้มซีฟู้ดแล้วกับน้ำจิ้มนั่น เอาถุงใหญ่สองถุง เดี๋ยวคุณใช้